มื้อนี้ก็มาเลาะเบิ่งบอนสีอีก ครั้งเนาะค่ะเนาะหลังจากที่ อ่ากะมาเบิ่งอาทิตย์ละเทื่อสองเทื่อไปสละเนาะค่ะเนาะบอนสีในตู้เด้อพี่น้องเฮาค่ะเบิ่งมื้อนี้ก็งามขึ้นกว่าเก่า <laughs> เนาะค่ะงามขึ้นกว่าเก่าเด้ค่ะสำหรับบอนสีในตู้แม่กำนัน เบิ่งเนี่ยต้นใดก็ได้ เนี่ยอันนี้ อัน ลืมข้าวเนาะ <laughs> พี่น้องบอนสีดอกบอนสีเฮาก็ลืมนะเพิ่นก็แห้งไปอีกแล้วเนาะก็บ่เป็นหยังดอกค่ะเฮาสิขยายพันธุ์เพิ่นโดยการแยกหน่อก็แล้วกันนะบ่บ่ต้องบ่ต้องผสมเกสรเนาะค่ะแม่กำนันก็สิขยายพันธุ์โดยการแยกหน่อเนาะค่ะกำลังเต็มตู้อีกแล้วพี่น้องเอ้ยกำลังเต็มตู้อีกแล้วบอนสีพันธุ์ต่างๆนะคะบอนสีพันธุ์ต่างๆอ่าไม่ว่าจะเป็นนี่ค่ะ เห็นบ่งามเด้ ดวงราชเสน่หานะคะต้นนี้สวยมากนางสวาหะนะคะบอนสีตับรามเกียรติ์เนาะนางสวาหะหรือว่าศิลานักปราชญ์นะคะอันนี้เนาะ อ่าหน้าเมืองนนท์ก็สวยขึ้นแล้วค่ะพี่น้องแต่ว่า อัน ต้นนี้ ต้นนี้หาซื้อยังบ่เจอเด้อพี่น้องเด้อหาซื้อยังบ่เจอแต่ก็ความสวยนี่หาเจอนะคะแต่ชื่อหาไม่เจอก็ไม่เป็นไรเนาะ ขอให้ความสวยหาเจอบอนสีแต่ละใบบ่คือกันพี่น้องเฮาแล้วเบื้องต้นนี่ก็ไปเป็นแบบนี้ค่ะใบนี้ต้นเดียวกันกับเป็นแบบนี้เนาะค่ะนี่คือความสวยงามและมนต์เสน่ห์ของบอนสีเนาะพี่น้องเฮาอันนี้ อันนี้นะคะนี่ <laughs> อันเป็นบอนกาบเด้อพี่น้องเฮาเป็นบอนกาบค่ะ เอาไว้ซื้อมาจังไหนล่ะเนาะ <laughs> อันบ่แม่นสิลืมซื้ออีกแล้วบ่เป็นบอนเทพบอนแล่แม่กำนันเท่นี่ทนุถนอมคักเนี่ยเนี่ยค่ะ โอ้ยซื้อมาจากไหนเนาะ <laughs> ลืมอีกแล้วแล้วเนาะ <laughs> นี่ค่ะบอนกาบบอนสีบอนกาบพี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยวมือ อันถ้าคิดซื้อออกแล้วสิมาเว้าสู่ฟังอีกเด้อพี่น้องเฮาอ่า เศรษฐีเมืองเลยพูน ปุ่นเพิ่นก็อยู่ทางล่างพุ่นเนาะแต่ว่าอัน ที่แม่กำนันเห็น อันนี้เป็นบอนสีตับจังหวัด จังหวัดตรังเนาะค่ะเนาะนี่จังหวัดตรังค่ะจังหวัดตรังก็กำลังสวยนี่ อันนี้บอนกาบกำลังมีดอกด้วยบอนกาบ อันนี้บ่หูซื้อโดนแล้วล่ะนี่ <laughs> บอนกาบสีเขียวเนาะค่ะอ่าที่บ่งามคือหมูกับมีเด้อพี่น้องเห็นบ่มีทั้งงามทั้งบ่งามเด้นี่ อันนี้นี่ drop ลงเลย อ่าแต่ละแม่กุสุมาเนาะค่ะ drop ลง คำว่า drop ลงเนาะค่ะเนาะนี่บ่งามคือหมูเด้เพิ่นสิได้แยกเนาะค่ะเพราะว่า เพิ่นสิอ่างแน่นเกินไปเนาะอืมสิได้แยกออกละค่ะ มาฟังนี่บอนสีขาวเนาะนี่ อ่า สหัสเดชะนะคะ อันนี้ เจ้าจักรพรรดินะคะนี่นี่ อ่า นพเก้ากับเจ้าจักรพรรดินี่แม่กำนันยังแยกไม่ออก <laughs> แต่ก็สองอย่างนี้แหละ อ่า อันนี้นะคะ ม่วงมงคล พี่มาฟังพี่กับงามพี่น้องเอ้ยฟังพี่ฟังพี่ เอาแม่นยังละเนาะนี่แล้วนี่แล้วนี่แล้ว ถ้าเฮาบ่มาเบิ่งก็ได้แล้วเบิ่งแล้วเบิ่งแล้วเบิ่ง นี่ นี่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 ชมพูทวีปแม่กำนันนี่ ไปไสแล้ว นี่แล้ว นี่แล้วเนาะดนดนค่อยมาเบิ่งก็ได้ เห็นบ่ อ่า แต่อันนี้นะว้าวมากเลยค่ะ ทุกคนเศรษฐีพันล้านว้าวมากเลย นี่เลย สวยมากมาย ค่ะคลิปนี้ชมบอนสีพันธุ์ต่างๆนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้า ค่อยชม อ่าบอนสีอีกหนึ่งตู้ของแม่กำนันเด้อค่ะเด้อมีหลายอยู่ในบอนสีแม่กำนันก็ได้ขอให้พี่น้องได้รับชมนะคะขอบคุณที่รับชมค่ะคลิปหน้าเจอกันใหม่เนาะค่ะคลิปนี้แม่กำนันไปแล้วโชคดีมีความสุขทุกท่านแม่กำนันสวัสดีค่ะ